สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้โกชิก็จะมาทำผัดหมี่ฮกเกี้ยน และแขกรับเชิญวันนี้ก็คือ ป้าพร
สวัสดีค่ะป้าบอลเองค่ะ
วันนี้ป้าพรก็จะมาเป็นล่ามด้วยนะครับ ก่อนอื่นเราจะมารู้จักเส้นบะหมี่ฮกเกี้ยนกันก่อนนะครับ
นี่นะครับ เส้นมามีฮกเกี้ยน
เส้นหมี่ฮกเกี้ยนทำมาจากแป้งสาลี สีผสมอาหาร และน้ำด่างนั่นเอง หรือน้ำประสานทองนั่นเองครับ
คนภูเก็ตเรียกว่าอะไรครับป้าพร
เรียกว่ามีเรื่อง มาภูเก็ตต้องลองกินหมี่ฮกเกี้ยนสักครั้งนะคะ ไม่งั้นก็เรียกว่ามาไม่ถึง
เรามาเริ่มทำกันเลยครับ
กับความสนุกมากมาย
ใน mahachai Channel เย้ วัตถุดิบก็จะมี เส้นหมี่ฮกเกี้ยนภูเก็ต ผักกวางตุ้ง แครอท เห็ดลินดาขาวและดำ ส่วนเนื้อสัตว์เราก็จะมี กุ้ง เนื้อหมู ลูกชิ้นปลา และปลาเส้น
แล้วลูกชิ้นปลาภูเก็ตเขาเรียกอะไรครับป้าพร
เรียกว่าฮูอ้วนเรียกสั้นๆว่าอ้วน
แล้วปลาเส้นล่ะครับ
ฮือกวนหรือฮือกวน
ต่อไปก็จะมี กระเทียม น้ำมันพืช น้ำมันหอย รสดี น้ำตาลทราย ซอสปรุงรส พริกไทย และซีอิ๊วดำ หรือ
เต้าอิ๋ว
โอเค เราไปเริ่มผัดกันเลย
ตั้งกระทะให้ร้อน ใส่น้ำมันพืชลงไป ตามด้วยกระเทียม เจียวให้หอม กระเทียมหอมแล้ว ใส่เนื้อสัตว์ลงไป ผมจะเริ่มด้วยเนื้อหมู ตามครับ หมูสุกใส่กุ้งต่อไปเลย
พ่อมากๆเลยค่ะ
กุ้งสุกใส่ลูกชิ้นปลาลงไปหรือ
อ้วน
และตามด้วยปลาเส้นหรือ
คือกล้วย
พอเนื้อสัตว์เริ่มสุก เราก็จะมาเริ่มปรุงรสกันเลยครับ เริ่มด้วย น้ำมันหอย ตามด้วยรสดี และน้ำตาลทราย และซอสปรุงรส และซีอิ๊วดำหรืออะไรป้าพร
เต้าอิ๋ว
ผัดให้เข้ากัน โกชินะครับ ก็จะผัดเนื้อสัตว์ทุกอย่างก่อนนะครับ แล้วก็ปรุงรส และค่อยใส่เส้นครับ ต่อไปก็ใส่เส้นลงไป แล้วก็ผัดเลยครับ สงสัยจะไม่พอ ขอตาหลิวหน่อยป้าพร
จิ้มสีฉายไหม
ใช่ครับ
พัดเลย
ทุกอย่างเริ่มเข้ากัน ใส่ผักลงไป ป้าพรช่วยผมหน่อย
ได้ค่ะ
เริ่มจากแครอท ใส่เลยป้าพร ตามด้วยเห็ดหลินดำและขาวใส่เลย
หอมมากเลย
ผัดให้เข้ากันครับ
อันนี้ผัด ได้หลายจานแล้วนะ
เมื่อผัดเห็ดและแครอทจนสุกแล้ว ใส่ผักลงไปต่อป้าพรใส่ผักกวางตุ้งให้หน่อย ใส่เลย
กวางตุ้งเรียกอะไรครับภาษาภูเก็ต
เรียกว่าไส้ซิม
เรียกว่าผักสายซิม โอ้ เริ่มน่ากินแล้วนะครับ
เมื่อผัดทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ใส่แป้งหวานลงไป
แป้งหวานคืออะไรครับป้าพร
ผงชูรส
ผัดต่อเลย
อยากอร่อยก็ใส่นะครับ ไม่อยากอร่อยก็ไม่ต้องใส่ผงชูรส
เสร็จแล้วก็ใส่พริกไทย โรยๆไปนะครับ ผัดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาชิมกันก่อน อร่อยแล้ว อร่อยแล้ว ปิดแก๊สตักเสิร์ฟได้เลย
นี่นะครับ ใครอยากได้น้ำขลุกขลิกก็ใส่น้ำเข้าไปนะครับ แต่นี่ผัดแบบว่าน้ำไม่เยอะ โอเค เดี๋ยวเราไป ดูกันตอนเสร็จอีกที
เสร็จแล้วนะครับ ผัดหมี่ฮกเกี้ยน
หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ น่ากินมากเลย แล้วมะนาวกับพริกไทยนี่ไว้ทำไงครับโป๊ะ
อ๋อ ไว้กินคู่กับ ผัดหมี่ฮกเกี้ยนครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
นี่นะครับ
มันยอดมาก
ผัดหมี่ฮกเกี้ยน ก็คือ เส้นฮกเกี้ยนเขาก็เลยเรียกว่าผัดหมี่ฮกเกี้ยน โอเค ต่อไปเรามาชิมกันเลย
โอเค เรามาชิมกันเลย
แป้งเหนียวนุ่มกำลังดีเลยค่ะ
ครับ ก็ได้เลยครับ เพราะว่ามันก็จะแห้งๆครับ
รสชาติมันก็จะหวานๆเค็มๆ
รสชาติมันเป็นยังไงบ้างครับโกะ
ก็มันก็จะ หวานๆเค็มๆครับ
แล้วเส้นนะครับ
เส้นมันก็จะออกเหนียวๆนุ่มๆครับ
ก็คือว่านี่เราผัดแบบแห้งๆนะครับ ถ้าว่าเราใส่น้ำลงไปผัดเยอะ ตอนมันเย็นเนี่ย เส้นมันจะดูดน้ำเส้นมันจะอืดได้นะครับ นี่ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ ภูเก็ตมีทุกงานนะครับ งานบวชงานแต่ง งานขึ้นบ้านใหม่ งานศพ งานวันเกิด คือเป็นของกินประจำถิ่นไปแล้ว
นี่ครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน หวังว่าคงจะไม่ยากกันนะครับเพื่อนๆ คลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไร ฝากติดตามโกชิ
และท่านผู้ชมด้วยนะคะ
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
ต่อเลย
คลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง และคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ